คำเตือน ทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีฝันของน้าเหว่าค่ะ มาเล่าให้ฟังค่ะ ฝันของน้าเหว่านะคะ ในงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ ที่ฝันว่าหญิงใส่ชุดไทยนะคะ มาบอกตัวเลขค่ะ แต่เป็นตัวเลขที่เข้าในเลขที่บ้านเขาค่ะ เลขที่บ้านเขา 71 ค่ะ หมู่ 5 ค่ะ ค่ะ ในงวดที่แล้วก็ไม่ได้ลงเลขบ้านไว้นะคะ มางวดนี้ค่ะ มาฟังความฝันของน้าเหว่าใหม่นะคะ ฝันของน้าเหว่านะคะ เลขส่วนใหญ่ของเขานะคะ จะเข้าเลข 3 ตัวข้างล่างค่ะ เมื่อ2วันที่แล้วน้าเหว่าก็ฝันแล้วนะคะ เขาบอกว่าความฝันของเขาเป็นฝันแบบลามกค่ะ เขาฝันเห็นผู้หญิงค่ะ มีผู้หญิงมานอนด้วยที่บ้านของเขา ใส่ชุดนอนมานะคะ แล้วก็เข้ามานอนในห้องของเขาค่ะ เป็นผู้หญิงที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นหน้าด้วยค่ะ แล้วก็ไม่เคยรู้จักด้วยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นอนนะคะ เปลือยข้างล่างค่ะ มองเห็นข้างล่างหมดเลยค่ะ แต่น้าวาวบอกว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ แต่เขาเอาแปรงสีฟันนะคะ มาแปรงขนตรงนั้นของผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมนะคะ เขาก็แปรงให้ผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขามองเห็นหมดเลยนะคะ ของผู้หญิงคนนี้ แต่เขาไม่ได้มีอะไรกับผู้หญิงคนนี้ เพียงแค่ใช้แปรงสีฟัน แปรงขนตรงนั้นอย่างเดียวค่ะ ค่ะ ก็จบความฝันนะคะ แล้วก็นี่ตัวเลขที่ได้จากความฝันของน้าเหว่านะคะ ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 66 นี้นะคะ เขาก็ลงบ้านเลขที่ให้ด้วยนะคะ ในงวดนี้ค่ะ บ้านเลขที่ 71 หมู่ 5 ค่ะ ความฝันของเขานะคะ เขาตีได้เลข 185 ค่ะ น้าเหว่าเขาบอกว่าฝันลามกมักจะมีโชคนะคะ เขาบอกว่าเขาจะซื้อเลข 185 หรือ 851 นะคะ ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางของตัวเลขจากความฝันนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูค่ะ ค่ะ ก็ใช้ดุลพินิจพิจารณากันดูนะคะ แอดก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ